บ่าวทีสวัสดีพี่น้องคือเก่านะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยนะครับประจำวันที่ 19 นะครับมิถุนายน66นะพี่สมาชิกนะครับเนาะก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีพี่น้อง FC ขาประจำและขอสวัสดีนะครับพี่ๆน้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะซึ่งตรงกับวันจันทร์นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ก็มาตามแนวทางกันต่อนะพี่สมาชิกกับแนวทางฮานอยผมนะครับซึ่งมีให้เป็นประจำทุกวันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะก็ลุ้น ปังกันทุกวันนะพี่สมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยลุ้นเหนื่อยลุ้นปังกันทุกวันนั่นแหละนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ ก่อนที่จะไปชมแนวทาง ฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกมาดูคำเตือนก่อนเนาะนะครับทางช่องนะพี่สมาชิกเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอเด้อนะครับสูตรคำนวณตัวเลขเนาะนะครับตัวเลขทุกๆตัวเลขที่วางให้พี่สมาชิกได้ชมนะก็คือทำสูตรมาเรียบร้อยแล้วคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับคัดสรรมาแล้วเด้อนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะพี่สมาชิกนะครับแต่เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะนะครับแนวทางเป็นสูตรนะครับประกอบการพิจารณาเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับผู้ปกครองควรดูแลอย่างใกล้ชิดในการรับชมด้วยนะครับพี่สมาชิกเนาะนะครับ ก็อ่านคำเตือนกันแล้วนะพี่สมาชิกก็ไปชม แนวทางสรุปผลกันเมื่อวานกันก่อนว่าเป็นอย่างไรนะสำหรับ แนวทางฮานอยผมเมื่อวานนะพี่สมาชิกโอ้โหเมื่อวานก็ ลุ้นจนเหนื่อยเลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับอันนี้คือผล ฮานอยเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับผมให้7กับ5เด้อพี่สมาชิกเมื่อวานนะครับ ผมสรุป ผล สีนอยนะพี่สมาชิกมีนอยกิจนอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะสรุปผลให้สีนอยนะครับเนาะ <coughs> มาดูนอยกิจกันเลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่นอยกิจเลยเด้อพี่สมาชิกว่าเป็นอย่างไรนะครับเนาะนอยกิจ78415นะครับเนาะ78415นะครับ สลับชุด3ตัว7มาไหมนะครับ นะครับ784นะครับ784นะครับเนาะไม่มีนะครับ7อยู่หลักร้อยเด้อพี่สมาชิกสลับชุด3ตัวนะ แล้วก็15 15มีไหมนะครับ15มี50นะพี่สมาชิกนะครับเนาะไปไม่ถึง15นะ5อยู่หลักหน่วยสลับเป็นชุด2ตัวเนาะนะครับก็มาอยู่นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับ ในขีด ก่อนเนาะ7มาหลัก ร้อยชุด3ตัวแล้วก็หลักหน่วยก็ไอ้หลักชุด2ตัวก็มาหลักหน่วยเนาะ7กับ5นะพี่สมาชิกก็เด้งอยู่นะครับนอยกิจเนาะสำหรับใครนำไป สายวิ่งสายรูดเด้อพี่สมาชิกแล้วก็พิเศษนะครับเนาะ87378เด้อพี่สมาชิก87378โอ้โหอันนี้ก็เด้งเลยนะพี่สมาชิก73มีไหมมี74อีกด้วยพี่สมาชิกนะครับ เจาะไม่ถึง73นะครับ7นะครับ แล้วก็ 78มีไหม78อีก น่าตีมากเลยเมื่อวานนะสูตรเอ้ยนะครับพี่สมาชิกนะเนาะนะครับ ก็เด้งอีกนะพี่สมาชิกเด้งอีกเลยนะครับเนาะนะครับพิเศษเนาะ แล้วก็ปกตินะครับ35152นะพี่สมาชิกโอ้โหเมื่อวานนี้นะครับ351มีไหม51 โอ้ยพี่ๆเอ้ยนะครับ วันอะไรเมื่อวานเนี่ยนะครับอ่ะ5มาอีกนะแล้ว52อีก52ดันไป กระโดดเลยนะพี่สมาชิกนะครับ นะครับเห็นไหมนะครับ โอ้โหเมื่อวานนี้นะพี่สมาชิกเด้งๆเลยปกตินะแล้วก็ VP นะพี่สมาชิก66882นะครับเนาะ66882 VP นี้ไม่มานะครับเนาะ VP ไม่มาเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ แค่7กับ5นะครับ นะครับเมื่อวานนี้นะครับเจาะไม่เข้านะพี่สมาชิกเจาะไม่เข้านะสำหรับ น้องน้อยผมนะครับ ดูดินะครับตัวเด่นนี้มาเด้งๆหมดเลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับทั้งน้อยกิจน้อยพิเศษแล้วก็ปกตินะพี่สมาชิกแต่ว่า VP ไม่ลงนะครับไม่มาเนาะนะครับโอ้โหนะครับก็ทำเต็มที่แล้วเมื่อวานนี้ น่าตีมากเลยเจาะไม่มานะครับเนาะเจาะไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะก็จะประมาณนี้ก็ทำเต็มที่แล้วนะครับสำหรับเมื่อวานเนาะนะครับอ่ะวันนี้ก็ไปตาม แนวทางกันต่อเนาะพี่สมาชิกนะครับก็ไปตามแนวทางกันต่อเด้อสำหรับแนวทางฮานอยผมเนาะวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะซึ่งวันนี้มีทั้งลาวพัฒนาด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะใครยังไม่ได้ชมคลิป แนวทางลาวพัฒนาก็อย่าลืมไปติดตามรับชมเด้อ งวดที่ผ่านมาวันที่16เนี่ยลาวพัฒนาผมมา3ตัวตรงๆเลยนะใครยังไม่ได้ไปติดตามรับชมอย่าลืมไปติดตามรับชมด้วยนะพี่สมาชิกแล้วก็ธูปไอ้ไข่ด้วยเด้อนะครับ <coughs> อ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขไปเลยนะครับ แนวทางเนาะ ฮานอยนะพี่สมาชิก ฮานอยวันที่19นะวันนี้นะ19เด้อนะครับทับ6ทับ66นะพี่สมาชิกนี่เลยนะครับเนาะ นะครับ ยังไงวันนี้ขอให้มาขอให้เดินดีนะพี่สมาชิกสำหรับแนวทางวันนี้เนาะ นะครับกล้องผมก็จะโฟกัสไม่ดีนะครับเนาะ นั่นอ่ะล็อกแล้วนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้มานะพี่สมาชิก2ตัว3ตัวเนาะสำหรับแนวทางผมวันนี้เนาะนะเขียนปากกาสีแดงให้ก่อนเด้อ <coughs> นี่เลยนะครับอ่ะมาดูในตัวเด่นเลยนะพี่สมาชิกนะครับ เด่นเด้อเด่นเด่นเด่นนะครับอ่ะเด่น เด่นวันนี้เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ3 2เด้อนะพี่สมาชิกนั่นเด่น3กับ2วันนี้พี่น้องมานะพี่สมาชิกนะครับสลับแนวทางสูตรผมนะครับวันนี้วันอะไรเอ่ยนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับพี่สมาชิกนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ก็ต้องระวังเบิ้ลกันหน่อยเด้อเพราะว่า แนวทางฮานอยวันจันทร์นี่นะครับบางครั้งนะครับเบิ้ลชอบมานะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับใครชอบเบิ้ลระวังเบิ้ลไว้หน่อยเด้อพี่สมาชิกนะครับมาลุ้นว่าเบิ้ลจะลงหรือเปล่านะครับ กันเบิ้ลไว้หน่อยนะครับ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะพี่สมาชิกนะครับ2ตัวเด่นเด้อ นะครับถ้าคิดไม่ออกก็2 2 3 3เดี๋ยวผมจับให้ก็ได้เนาะนะครับเดี๋ยวผมจับให้ นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะพี่สมาชิกเป็นเพียงแนวทางเด้อผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาตัวไหนนะเดี๋ยววันนี้ได้จับเบิ้ลให้วันนี้2ตัวเด่นนะพี่สมาชิกนะ3 1เด้อ3 2นะแล้วก็3 8นะครับ2 4นะ2 5เด้อนะครับแล้วก็2 6นะครับ ได้ขีดปากกาสีแดงให้ก่อนนะพี่สมาชิก <coughs> ขีดปากกาสีแดงให้ก่อนเด้อใจร่มๆนะคน เรามันมีโชคทำยังไงมันก็โชคดีเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะสำหรับใครจะนำไปเสี่ยงโชคอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ ต้องพูดว่าชิงโชคนะครับเนาะมาดูในตัวเด่นผมนะพี่สมาชิกตัวเด่นผมนะเดี๋ยวผมจะเน้นให้เด้อนะครับเนาะ วันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนี่เลยเด้อนะครับเนาะ3883นะครับแล้วก็2442เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับชอบก็พิจารณาไว้จดไว้แคปไว้นะพี่สมาชิกนะครับใน ชุดจับคู่เด่น2ตัวผมเนาะนะครับ ระวัง6กับ9ด้วยเด้อพี่สมาชิก6มีตัวเดียววันนี้ให้ระวังไว้นะพี่สมาชิกอันนี้คือระวังนะครับอันนี้คือเฝ้าระวังเด้อนะครับเนาะ เดี๋ยวผมวันนี้ ผมจับเบิ้ลให้ดีกว่านะครับเอาตามนี้แหละนะพี่สมาชิกเอาตามแนวทางเหล่านี้แหละเนาะนะครับอันนี้เบิ้ลนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับ ก็เนี่ย33กับ5 2 2นี่แหละนะพี่สมาชิกเบิ้ลนะครับถ้าชื่นชอบเนาะนะเพราะวันแนวทางผมตีเบิ้ลด้วยแล้วก็วันจันทร์ด้วยนะพี่สมาชิกก็ดูแล้วกันนะครับเนาะชื่นชอบแค่ไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเด้อนะครับแล้วก็2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะ ไอ้3ตัวเด่นสินะครับ จะรีบไปไหนครับ3ตัว เด่น3ตัวเด่นเด่น3ตัวเนาะ1 3 2นะครับแล้วก็4 2 5นะครับเนาะแล้วก็2 3 8นานนี้เลยนะครับสำหรับชุด3ตัวเด่นก็3ชุดนี่แหละพอนะครับไปประกอบการพิจารณาดูนะครับ นะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับขีดตารางไว้ก่อนอันนี้คือติดตารางไว้สรุปผลเด้อนะครับ ไม่ <coughs> มีอะไรเนาะนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรนะครับเนาะตารางนี่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะพี่สมาชิกสำหรับ แนวทางฮานอยผมประจำวันที่ 19เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ เด่นวันนี้ผมให้เด่น3กับ2นะสำหรับวันนี้เด่น3กับ2นะชอบก็แค่ไว้จดไว้ซึ่งวันนี้วันจันทร์ดูที่ว่าเบิ้ลจะลงหรือเปล่านะครับถ้าใครชอบเบิ้ลแล้วระวังเบิ้ลไว้หน่อยเด้อนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับเพราะวันจันทร์บางครั้งก็ไม่ลงนะต้องบอกก่อนบางครั้งเขาก็ไม่ลงนะครับเนาะแต่เพียงแค่ว่าเฝ้าระวังเฉยๆนะครับก็ดูรอบแรกว่าเป็นอย่างไรเนาะแล้ว2ตัวเด่นนะครับ มี6ชุดมี3 1 3 2 3 8 2 4 2 5 2 6นะครับผมเน้นให้38 24สำหรับตัวเด่นนะ ระวัง6กับ9ด้วยเด้อพี่สมาชิกระวัง6กับ9ด้วยเด้อนะครับเนาะ นะครับ การเบิ้ลไว้33กับ22วันนี้นะครับคิดไม่ออกก็การเบิ้ลไว้เนี่ย33กับ22นะครับหรือใครจะเบิ้ลยังไงก็นะครับก็พิจารณาดูเอาแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็3ตัวเด่นก็มี1 3 2 4 2 5แล้วก็2 3 8เด้อพี่สมาชิกสำหรับแนวทางวันนี้เนาะนะครับยังไงขอให้มานะพี่สมาชิกนะครับ2ตัว3ตัวไปเลยนะพี่สมาชิกจะได้ปังๆกันไปสำหรับวันนี้เนาะนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะแนวทางไหนเดินดีเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีก็ปรับแต่งแก้ไขสลับแนวทางผมทุกๆแนวทางนะครับพี่สมาชิกขอบคุณพี่สมาชิกทุกๆช่องทางด้วยที่ติดตามนะครับเนาะทั้งพี่บ่าวพารวยแล้วก็เลขเด็ดบ่าวทีนะครับพี่สมาชิกนะครับนี่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้สายด่วนก็อย่าลืมนะพี่สมาชิกนะครับ19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็ จัดให้เหมือนเดิมสลับแนวทางสรุปสายด่วนนะห้ามพลาดเด็ดขาดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะใครจะเข้าบ้านก็นะครับภาษาอังกฤษสีน้ำเงินนะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับเข้าไปได้เลยเด้อนะครับไปชมสรุปสายด่วนผมนะครับอ่ะ เดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันขอบคุณทุกการติดตามนะพี่สมาชิกไว้เจอกับผมคลิปต่อไปเฮงๆรวยๆปังๆสวัสดีนะครับ